เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันหยุดที่ 13 มีนาคม 2565 เราจะมาอัปเดตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยนะคะ นายกสั่งการตำรวจเกษตรพาณิชย์ ลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศย้ำหากพบการกักตุนสินค้าฉวยโอกาสทำกำไรให้ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โฆษกรัฐบาลเผยนายกสั่งการตำรวจเกษตรพาณิชย์ลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วไทยนะคะ ด่วนหากพบการกักตุนสินค้าฉวยโอกาสทำกำไรให้ดำเนินการตามกฎหมาย 12 มีนาคม 2565 นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยจากกรณีปรากฏปริมาณข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในตลาดมีราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงงานผลิตอาหารสัตว์ไม่สามารถหาซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้สั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของพ่อค้าคนกลางทั่วประเทศโดยด่วนพร้อมให้รายงานนายกรัฐมนตรีรับทราบข้อเท็จจริงหากพบพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนกฎหมายมีการกักตุนสินค้าปั่นราคาแพงฉวยโอกาสทำกำไรในสถานการณ์ที่ราคาวัตถุดิบสูงในขณะนี้ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำผิดทุกรายนะคะโดยไม่ละเว้นมีการตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมามีการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดเพื่อขายเข้าสู่ตลาดแล้วแต่กลับพบว่าปริมาณข้าวโพดในตลาดมีน้อยผิดปกติไม่สอดคล้องกับผลผลิตที่พ่อค้ารับซื้อจากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพด ดันให้ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พุ่งขึ้นทุกวันซึ่งเข้าข่ายพฤติกรรมการกักตุนสินค้ารวมทั้งเป็นการกดดันผู้ผลิตอาหารสัตว์ให้ต้องจ่ายราคาพิเศษเพิ่มขึ้นอีกถือเป็นการซ้ำเติมผู้ผลิตอาหารสัตว์และเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่กำลังเดือดร้อนในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างมาก ซึ่งท่านนายกรับทราบกรณีดังกล่าวโดยกำชับให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่าให้มีการฉวยโอกาสหรือใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ซ้ำเติมภาระให้กับประชาชนในขณะที่รัฐบาลกำลังเร่งแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่ในขณะนี้และขอให้ทุกฝ่ายเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมของประเทศด้วยนายธนกรกล่าวนะคะ